สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Climax กับผมดรโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกๆวันพุธกลางสัปดาห์เวลาดี 10:30 น.ทาง Modern Nine MCOTHD กดหมายเลข 30 นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนนะครับก็คิดถึงเขาหนุ่มหล่อสไตล์ bad boy นะครับชีวิตเนี่ยเรียกได้ว่า โอ้โหตั้งแต่เข้าวงการมาผ่านวิบากต่างๆมากมาย และตอนนี้มีคดีความด้วย จะจับผู้ร้ายได้ไหม รวมไปถึงชีวิตคู่ จะปั๊มลูกปั๊มทายาทได้เมื่อไหร่ไปพูดคุยกับเขาเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือน้องบีมศรัณยูนะครับประชากฤษนะครับ กับในรายการ Climax
นักแสดงดีเจหนุ่มลุคแบดบอย บีมศรัณยู ประชากิจ เผยความคืบหน้าคดีความถูกแฮ็กโซเชียล หลอกยืมเงินคนสนิท อัปเดตชีวิตหลังแต่งงานมีครอบครัว แจงไม่ได้หายจากวงการบันเทิง เปิดเผยโปรเจกต์ใหม่ของตัวเอง พร้อมพูดคุยและตอบคำถามในรายการ Climax
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องบีมศรัณยูครับ สวัสดีครับน้องบ
สวัสดีคีรับพี่โก้ครับสวัสดีครับ
ม โหยังหล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
เข้าวงการมากี่ปีแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็เท่ากับปีที่15แล้วนะครับ
พี่เห็นตั้งแต่แบบเข้ามาแบบเป็นลุคแบบว่า
เป็นลุกยังไงอ่ะ
แบดบอยนิดนึงมีรอยสักเพียบ
<laughs> ครับ
เนาะแต่ล่าสุดฮอตพีคมากเกี่ยวกับเรื่องคดีความ
ต้องบอกว่าอยู่ๆมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมนี่ชอบเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจดวงตัวเองนะครับแต่ว่าล่าสุดนี่โดนแฮ็ก
อืม เออ
LINE แฮ็ก Facebook แฮ็ก Messenger แล้วก็แอบอ้างว่าเป็นตัวเราไปขอยืมเงินคนรอบตัวหมดเลย
ใช่ที่เห็นเป็นข่าวอยู่แล้วคดีของเราเนี่ยเขาไปหลอกคนของเราได้ไปเยอะไหม
ครับ ก็ได้ทั้งหมดไป 59,000 บาทรอบตัวนะครับและคนที่โอนส่วนใหญ่แล้วเป็นคนสนิททั้งนั้นเลยที่คิดว่าเราอ่ะเดือดร้อนในตอนนั้นจริงๆคือเลยไม่ได้สนใจว่าให้โอนไปชื่อไอ้พิพัฒน์เนี่ยไอ้โจรคนนี้นะครับ
ก็เยอะนะ เออ เออ
เขาก็โอนกันทำให้เรารู้สึกว่าแบบแก๊งเรานี่ก็โอนไวเนาะ
คือเราให้คำแนะนำสำหรับประชาชนดีกว่าที่กำลังชมอยู่ประโยคที่คนร้ายจะทักมายืมเงินเขาจะพูดว่า
ครับ ขอยืมเงินก่อน 5,000 หรือว่า 9,000 ได้ไหมเดี๋ยวตอนเช้ารีบโอนคืนให้นะ
อือหือ คือจะพูดลักษณะคือไม่ได้ยืมเป็นแสนเป็นล้าน
ครับ
คือเอาประมาณ 5,000 9,000
หลักพัน ของบีมเนี่ยโดน 9,000แต่ว่าประชาชนทั่วไปที่ส่งทาง
เออ
IG ส่วนตัว DM มาหาบีมนะฮะเขาจะโดนมีตั้งแต่
เออ
1,500 3,000 5,000 อยู่ที่ไอ้โจรพวกนี้มันมีหลักจิตวิทยาครับมันดูว่าเราคุยกับ conversation เก่าๆเนี่ยหรือคนเก่าๆเนี่ยประมาณไหนเท่าไหนว่าโอนได้พอเราขอเงินไปปุ๊บมันจะรีบยิง
เออ อืม อืม อืม
missed call มาหาพี่โก้ครับ ถึง 2-3 ครั้งว่าเหมือนเราอะแต่พอรับสายมันก็ตัดไปเหมือนว่าเรารีบให้รีบโอนเดี๋ยวนี้
อ่าฮะ เออ เออ โอ
เห็นไหมดูมัน้มีจิตวิทยาไอ้คนพวกนี้ครับมัน
แล้วใกล้ตัวที่สุดของเรานี่คือใคร
น้องสาว
โอ้น้องสาวยังโดน
แท้ๆของบีมนะครับแล้วก็ห
โอ้ เออ
ลานผมมันยังจะเอา
ไม่หรอกเขาก็อย่างเราพูดตรงๆนะถ้าเป็นเราอ่ะแล้วสมมุติมีข้อความอย่างเงี้ยส่งไปให้พี่สาวเฮ้ยขอยืมเงินหน่อยสิ5,000
พี่สาวก็ต้องรีบว่าเป็นห่วงว่าเราเป็นอะไรใช่ไหมฮะ
ก็ต้องโอนแล้วเขาก็ไม่ได้ถามเราจะโอนเข้าไปแล้วเขาคิดว่าให้เราโอนให้เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้น
ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดใครนะครับมีคนบอกว่าให้โอนเงินเลยเราโทรไปเช็คให้แน่นอนก่อน
ครับ
อย่าโอนเลยโดยที่ไม่ถาม
จริงฮะ
แล้วตอนนี้จับคนร้ายได้หรือยัง
คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนครับในกรณีของบีมเนี่ยโดนแฮ็กแล้วก็ login ในเรื่องของ Facebook นะฮะแฮ็กมาจากอีเมลเก่าๆต้องบอกคุณผู้ชมก่อนแล้วก็ประชาชนทั่วไปและพี่โก้ด้วยครับว่าใน
ครับ อืม
Facebook ถ้าเราลิงก์ด้วยอีเมลเก่าและยังไม่ไปปรับเป็นระบบ two factor หมายถึงว่าต้องส่ง OTP รหัสเข้ามือถือเนี่ย
อ่าฮะ
มีสิทธิ์โดนแฮ็กได้ทุกคนตำรวจบอกมาครับ
เพราะเราเดี๋ยวนี้ชอบมีแบบว่า message หรือข้อความอะไรมาให้กดลิงก์กดคลิกแล้วเขาก็ออกมาเตือนภัยกันเยอะไม่ว่าจะเป็นธนา
ครับ ใช
คาร่ ดังนั้นถ้าไม่มั่นใจอะไรนะครับคุณผู้ชมก็อย่าไปกดเพราะเวลากดปุ๊บมันก็จะเกิดความเดือดร้อน
อย่าไปใส่ข้อมูลของเราละเอียดอย่างนั้นเลยครับก็ต้องบอกว่า
เออ แล้วอย่างนี้ อืม
ตอนนี้เนี่ยบีมก็รู้คือเพื่อนเหตุการณ์ที่ผมรู้ได้เนี่ยคือโดนแฮ็กเมื่อ ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเพื่อนตำรวจเป็นคนโทรมาเองเพราะไอ้โจรเนี่ยมันไปขอเงินเพื่อนตำรวจผม
ครับ
เพื่อนตำรวจผมก็บอกมันใช่เหรอวะเขาก็เลยโทรหาผมผมก็ไม่รับสายพอรับสายได้ปุ๊บเขาบอกอาจารย์โดนแล้วรู้ตัวเปล่าขอเงินเขาก็เลยให้ทีมงานเขานะครับไปดูว่าไอ้โจรพวกนี้เนี่ยในบัญชีพวกนี้ไปกดเงินออกที่สาขาไหนบ้าง
อ๋อ อือหือ
นะครับก็ ระหว่าง login ลงมาแล้วก็ทำการ scam เราตลอดเวลาเนี่ยเริ่มจากพัทลุงลงมาสงขลาแล้วมาจบมาเอาเงินทุกอย่างจบเนี่ยที่อำเภอสะเดาซึ่งติดกับชายแดนมาเลเซียคือพร้อมหนีตลอดเวลาครับ
อืม อืม เออแล้วเห็นบอกว่าอายุไม่เยอะด้วย
ไม่เยอะตอนนี้แค่20ต้นๆแล้วมีกันทั้งหมด20มีทั้งหมด7คนครับแล้วก็เครือข่ายที่กระจายออกไปเนี่ยมีมากกว่า15คน
ทำเป็นมืออาชีพเลยเนาะ
เป็นมืออาชีพผมเลยงงเลยฮะว่าเรียนหนังสือจบไปทำไมเนี่ยถ้าโลกเรามีเทคโนโลยีอย่างนี้แล้วหากินกับคนง่ายๆคือถ้ามาปล้นต่อหน้าผมยังมีสิทธิ์สู้ถูกไหมครับแต่อันนี้
เออ เออ เออ
<laughs> เราอยู่บ้านเฉยๆมันมารวบเราไปเลยอ่ะมันใช่ไหมฮะแล้วไปหลอกคือเรียกว่าหากินด้วยความเห็นใจของคน
อืม
หากินบนน้ำใจของคนคือคนพวกนี้ไม่ควรให้อภัยเลยครับ
เออแล้วคิดว่ามันจะแบบยืดเยื้อไหมคดีนี้กว่าจะจบต้องไปขึ้นศาลไปอะไรไหมครับ
นะครับ คดี ต้องบอกพี่โก้ว่าประชาชนทั่วไปอย่างเราแล้วก็ผู้เสียหายคือกฎหมายก็มีช่องว่างให้พวกโจรนะฮะเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์เขาเป็นผู้ต้องสงสัยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาแก้ตัวหรือให้ปากคำด้วยหมายเรียกตอนนี้เราก็จัดการเรื่องหมายเรียกไป2หมายละตอนนี้เดี๋ยวหมายจับหมายมันไม่มาอยู่แล้วแหละมันออกทีวีขนาดนี้มันคงไม่มาหรอกแล้วก็
อืม ครับ อืม มาไหม อ๋อ
ถ้ามันเป็นเจ้าของบัญชีเนี่ยถ้าไม่ใช่มีผู้ส่วนเขาเรียกว่าอะไร มีส่วนรู้เห็นด้วยกับบัญชี
ถ้าไปยืมบัญชีคนอื่นมา
เขาต้องมาแน่เขาต้องมาบอกว่าฉันบริสุทธิ์เจ้าของไม่โดนครับแต่ว่าต้องมาตามหมายเรียก
เจ้าของบัญชีโดนไหม อ๋อ เออ
ว่าฉันไม่ได้รู้เรื่องนะไม่ได้รับจ้างเปิดบัญชีนะใช่ไหมครับถ้าไม่มาก็แปลว่าชัดเจนแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวหมายจับถึงก็เดี๋ยวคงต้องมาแถลงกันอีกที
เออ เออ พี่เป็นกำลังใจให้นะแต่เห็นบอกว่าปีนี้
ขอบพระคุณนะครับพี่โก้ ครับ
ราหูเข้าพร้อมกับโควิด
ครับ
โควิดนี่คือว่าราหูขี่โควิดมาอีกทีหนึ่งเลย
ครับครับ
เห็นบอกย้อนไป4 เดือนที่แล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
ครับ ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
แต่อุบัติเหตุของบีมส่วนใหญ่แล้วเป็นอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มในสนามเพราะว่าบีมเปิดโรงเรียน
เออ
Superbike Riding Skill เกี่ยวกับแข่งขันรถยนต์มอเตอร์ไซค์เจ็ตสกีสอนขับเรือทุกอย่างนะครับแล้ววันนั้นเพิ่นไป
เออ เออ
train แล้วก็สปอนเซอร์ส่งยางปีเก่ามา
ครับ
เราก็เช็คเรียบร้อยแล้วแล้วคือข้างนอกอ่ะมันดูยางมันแข็งเหนียวครับแต่ข้างในยางมันเสื่อมแล้วก็ล้มไปแต่ผมล้มจนชินอยู่แล้วดังนั้นอุบัติเหตุเรื่องเล็กครับ
เออ เออ คือสายเราเนี่ยสายแบบว่า
สายลุยหน่อยฮะ extreme
สายลุยสายเร็ว
เร็ว
และเห็นบอกได้รางวัลมากมายด้วย
แรง ครับ
รางวัลอะไรบ้างล่าสุด
รางวัลเวลาแข่งขันรถยนต์มันก็จะมีโพเดียมอยู่แล้วครับอันนี้ก็วิ่งให้ทีมญี่ปุ่นหรืออะไรก็ตามก็ล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขัน
ครับ อืม
12 ชั่วโมง
อือหือ
endurance นะฮะที่สนามช้างเจอไปการแข่งขัน 2 ชั่วโมงก็ได้ที่ 2 มา
อืม
ครับ
บีมเป็นคนที่ character ชัดมากเลยเนาะทำในเรื่องของแนวไหนอะไรยังไงสไตล์รวมไปถึงสิ่งที่เราชื่นชอบก็คือรอยสัก
ครับ บริษัท
คิดจะสักขึ้นมาลามถึงหน้าผากเลยไหมคะ
ไม่ใช่นะอันนั้นเดี๋ยวไปขายคุกกี้ต้องบอกครับว่าบีมสักเนี่ยแต่ละอันในชีวิตก็มีเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตบีมก็สักใช่ไหมฮะอย่างอันนี้อายุ14ตอนแรกก็สักฟู
<laughs> อ่าฮะ อันนี้คืออันแรก
แล้วก็ อันนี้แรกในชีวิตเลยครับ
อ๋อคือสักที่อันนี้เพื่อเอา
แล้วทุกคนก็ล้อเลียนครับบอกว่านี่
นาฬิกาบังได้
เมื่อคืนไปเที่ยวกลางคืนแล้วไม่ลบอ่ะ
อ๋อ
มันเหมือนไปปั๊ม คืออันเนี้ยแปลว่าฟุตอนบีมไปเรียนญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
แปลว่าโชคดีอะไรอย่างเงี้ยครับบีมก็เลยทำที่ญี่ปุ่นสักมาเรื่อยจนลายล่าสุดเนี่ยก็คือชก
อืม
10 Fight 10 แล้วเป็น character หมาป่าแล้วบีมก็อยากจะได้แบบ
อืม
character หมาป่าในหลังก็เลยให้ช่างยุทธเนี่ยที่เขาเป็นแชมป์สักเอเชียเนี่ยนะฮะเขาวาดรูปเหมือนมากทำให้เราก็ได้ผลงานนี้มา
อ่าฮะ แล้วจะเพิ่มอีกไหม
ก็ถ้ามีประสบการณ์ในชีวิตก็อาจจะถ้ามีรูว่างนะฮะตอนนี้รูไม่ค่อยว่างแล้ว <laughs> เต็มหมด
อ๋อ คือเราไม่ได้ fix ว่าเอาพอแล้วคือถ้าคิดว่าอะอารมณ์เนี้ยอยากจะใส่
ไม่ครับ
story บนเรือนร่าง
ครับ
ก็ไปสัก
อันนี้ทุกคนเป็นต้องบอกไม่ใช่แค่บีมนะคือคนที่ชอบการสักชอบศิลปะอย่างนี้เขาเรียกว่าติดเข็ม
เออ เออ ฮะ อ๋อ
ก็คือก็อยากจะได้งานศิลปะดีๆของคนนี้คนนี้มาอยู่ในร่างกายเรา
มันเจ็บนะ อยู่ไม่เจ็บเหรอ
เจ็บทนได้ครับต้องบอกว่าใครที่บอกสักแล้วไม่เจ็บเป็นไปไม่ได้นะ
เออ
มันหนังหนามาก คือเจ็บแต่ทนได้
อ๋อ
ครับเพราะผมว่าอย่างอื่นเจ็บกว่าเยอะครับนี่แค่สักเอง
เออเออเออแล้วชีวิตของเราก็แบบเติบโตมาจนแบบว่าตอนเนี้ยเป็นหนุ่มใหญ่รุ่นใหญ่
ครับ โอ้ยเสียใจคำนี้
แต่งแต่ง
รุ่นใหญ่
งานคนก็เฝ้าถามเหลือเกิน
ครับ
ว่าเมื่อไหร่จะมีทายาท
อืม
เออ
ครับบิมก็อยากมีเหมือนกันครับตอนนี้ก็ด้วยดูด้วยความพร้อมคือถ้ามีครอบครัวแล้วเราก็อยากจะ100%กับทุกอย่างนะครับแล้วก็ปัญหาคือเราก็ไม่ได้เขาเรียกว่านับวันอะไรให้มันเป๊ะๆแต่เคยลองปล่อยไปแล้วมันไม่มาเพราะตัวบิมเองบิมไปตรวจเนี่ยทางสเปิร์มบิมนะครับสมมติ100%ไปข้างหน้า70%มันวนอยู่กับที่อีก30%มันไปข้างหน้าฉะนั้นการเกิดเนี่ย
อืม อืม คือเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
สเปิร์มของคนเรามันต้องพุ่งไปข้างหน้า
ถูกต้องครับมันจะมีหลายอย่างครับพี่โก้
แต่ของบีมเนี่ย
วน
70%หมุนตัวอยู่
เหมือนตัวอยู่ไม่รู้มึงพลิกอะไรอยู่
เออ
ต้องบอกว่าวนครับแต่ว่าบางคนก็หยุดอยู่กับที่เลย
เออ
ก็เลยต้องใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์เนี่ย delivery เข้าไปถึงไข่ มันถึงจะเกิดการปฏิสนธิได้
และเราได้ทำในเรื่องของ
ครับ บิมยังไม่ได้ทำตรงนั้นแต่ว่าเราไปตรวจเรียบร้อยมาแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องฝากไข่อะไรไว้ด้วยเพราะภรรยาก็อายุเท่าเราด้วยฮะเดี๋ยวจะไม่ทันครับ
อ๋อ คิดว่าอยากจะมีลูกทั้งหมดกี่คน
บิมว่าในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้คนเดียวก็น่าจะโอเคแล้วครับ
อ่าฮะ
<laughs> อยากเลี้ยงให้ดีที่สุดไม่ใช่แบบว่าเหมือนคนจีนโบราณแต่ก่อนนะออกมาแล้วก็เลี้ยงไม่เต็มที่แล้วก็อีกคนมีปัญหาเป็น
เออ
Wednesday Child
เออ
คือเราอยากคนนึงแล้วปั้นดีๆดีกว่าครับ
เออความคิดดีเหมือนกันเนาะเราลืมคิดไปเออจริงๆด้วยสมัยก่อนเวลามีลูกปุ๊บบางทีลูกคนกลางคนลืม
ครับ มีปัญหาคนเล็กก็มีปัญหาคือ
เนาะ เออ
แต่ก่อนคนมีลูกเยอะๆเนี่ยคือมีตังค์มันก็โอเคเลี้ยงลูกได้ตังค์แต่เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีตังค์แล้วไม่มีความมั่นใจให้เขาแล้วมี
อืม
life security ให้เขาให้เขาไปปมด้อยทำไมฮะ
เออ
ถูกไหมครับไปเฮ้ยเพื่อนมีตัวเองไม่มีใช่ไหมมีเยอะไปก็ไม่ใช่ว่าจะดี
ก็คือมีให้ดีแล้วเลี้ยงให้แบบคุณภาพดีกว่า
ครับ
เนาะแต่อย่างไรก็ดีในฐานะที่เราก็เป็นรุ่นใหญ่อยู่ในวงการบันเทิงนี้
ครับ
โปรเจกต์ต่างๆที่เราทำเนี่ยมันก็มีมากมาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงเรียน
ครับ
และเรื่องวงการบันเทิงนะครับ
ครับตอนนี้บิมก็ทำมีรายการใหม่ด้วยนะครับเป็นรายการบันเทิงด้วยครับก็
อือฮึ
ชื่อว่าเมาส์เสด็จเจ็ดสีอันนี้บิมก็ทำอยู่
อือฮึ
ของค่ายเทโรดิจิตอลซึ่งมาร่วมกับทางช่องครับ
ครับ
แล้วก็วิทยุบิมก็ทำดีเจ Hits 955 FM อยู่
โอ้ กี่ปีแล้ววิทยุ
นี่เบ็ดเสร็จแล้วไม่รวมลาออกไป5ปีนะฮะผมทำมา8ปีลาออกไป5ปีตอนนี้กลับมาทำอีก3ปีแล้ว
เออ
ต้องบอกว่าวงการวิทยุ
ทำไมถึงวนกลับมาล่ะ
เพราะว่ามันเป็นบ้านใหญ่ที่เขาแบบคิดถึงเราเราก็รู้สึกดีที่เราลาออกมาไปทำงานละครเต็มที่อย่างเงี้ยนะครับ
อืม อือฮึ
แล้วเขาก็เห็น potential เราแล้วก็ขอให้เรากลับเข้าไปทำงานด้วยการร่วมงานกันเราก็ดีใจที่บ้านใหญ่เปิดรับเรากลับเข้าไปเหมือนเดิม และยิ่งตอนนี้ก็มีอะไรใหม่ๆด้วยเป็นการร่วม กับบริษัทใหม่ๆนะฮะของน้องเทโรไปร่วมกับที่อื่นเราก็มีรายการใหม่ๆเข้ามาก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วย
และลักษณะการจัดรายการวิทยุของเรา มันจะหนักไปทางด้านไหนพูดคุยหรือเปิดเพลงหรือยังไง
ก็ ครับเปิดเพลงครับแล้วก็เป็นช่วง His Fit Club เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพราะว่าตอนนี้บิมก็หันมาดูแลว่ามี
อ๋อ
trick ในเรื่องของการกินการคุมแคลอรี่อะไรเงี้ยก็ educate คนได้แล้วก็รวมถึงแบบมีคนโทรเข้ามาคุยอะไรเงี้ยเปิดเพลงที่มันฮิตด้วยครับแต่ก่อน character ในการทำดีเจของบีมเนี่ยคือปากหมาหน่อย
อืมอืม
จะโหดๆหน่อยจะอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ก็ปรับมาเรื่อยๆแต่ต้องบอกว่าบีมอ่ะค่อนข้างผิดยุคทำอะไรเร็วกว่าชาวบ้านไปนิดนึงเพราะยุคนี้เห็นหยาบคายแล้วได้ดีทุกคน
อืม อืมแต่บี
แต่ก่อนนี่หยาบคายไม่โดน
มหยาบคายมาก่อนหน้านี้
ใช่คนโทรมาถึงสถานี
<laughs> เออเออ
ว่าเอาไอ้พิธีกรคนนี้ออกไป
เออ
ครับ
เออ
ก็เป็นเรื่องของเวลาเราก็ต้องปรับตัวตามด้วยยิ่ง YouTube ยิ่งต้องเรียนรู้ใหญ่เลยนะครับพี่โก้
เออฮะ
เพราะว่าคิดคนละแบบ act คนละแบบแล้วคน audience ที่ดูเนี่ย target ก็คนละแบบเลยเขาต้องการอะไรที่ไม่ perfect
เออเออแล้วละครล่ะยังทำอยู่ไหม
ครับ ละคร ตอนนี้บิมเล่นอยู่ครับแล้วก็มีร่วมรอ on air และถ่ายทำอยู่อีก6เรื่องตอนนี้ที่ถ่ายอยู่
เอาใหม่สิกี่เรื่องนะ
6ครับแต่หลายๆช่องไปเพราะบิมเป็นฟรีแลนซ์
บีม บีมศรัณยู
ครับต้องรับครับ
เธอเหลืองานให้คนอื่นก็ทำบ้าง
ไม่จริงเลยครับคนอื่นงานเยอะกว่าผมอีก
ละครหกเรื่อง
ผมเห็นรุ่นพี่หลายๆคนนะครับตอนนี้ที่มีลูก
จะมีเวลาที่ไหนไปปั๊มลูก
ก็จริงเนาะ
เธอต้องรับงานละครเรื่องเดียวจะได้มีเวลาปั๊มลูก
เรื่องที่มันไม่พอเลยครับรายจ่ายเนี่ย
อ่ะหกเรื่อง
ไม่พอ
หกเรื่องมีเรื่องอะไรบ้าง
ก็เราจะมี เกมล่าทรชนครับ
เออฮะ
รักนิรันดร์จันทรามีบุพเพร้อยร้าย
เออ
มีบ่วงวิมาลามีอะไรเงี้ยครับผมบางทีต้องช่วยให้ผู้จัดการช่วยจำนะเพราะว่าบางทีงง
เออ เล่นเป็นคนดีหมดทุกเรื่องเลยใช่ไหม
เลวทุกเรื่องเลยครับผม
<laughs>
ดูหน้าสิครับอย่างเงี้ยโห
เออเออเออเปิดหน้าให้ดูแบบไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดครับ
เออหน้าดูเร็วดี
พี่ น้องเองครับ
<laughs> หน้าดูหน้าดูคือมันไม่สามารถเป็น character ของแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีอะเนาะมันต้องแบบว่าเป็นเจ้าพ่อ
คือบีมได้รับบทคนดีครับเรื่องหนึ่ง
เออ
จนแม้กระทั่งตอนสุดท้ายจะอวสานแล้วคนยังคิดเดี๋ยวมันต้องพลิกตอนสุดท้ายไอ้นี่มันไม่ได้คนดีมันไม่เชื่อครับ
เออ เออก็คือ 99.99 ที่เรารับงาน
.99 ก็จะเป็น
มัก
character ร้าย
เออฮะ
แต่ร้ายเดวิชั่นไหนร้ายลึกร้ายจิตร้ายมีปูมหลังเราก็มาเจาะความร้ายอีกทีต้องบอกว่าการเล่นร้ายเนี่ยมันก็มี detail แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเลเวลของมันนะครับ
อืม เออ
เราก็ต้องดูว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยเขาอยากให้เราร้ายประมาณไหน
แล้วก็เคย เล่นร้ายที่สุดแล้วคิดว่าบทเนี้ยโคตรร้ายเลย เรื่องอะไร
เลวดีกว่า
อ่ะ
เสียใจมากๆเลยเรื่องลูกเวรดูชื่อดิ
ชื่อเรื่องแล้วเราก็เป็น
ชื่อเรื่องลูก แล้วเป็นลูกเวรน่ะแล้วต้องด่าพ่อด่าแม่แล้วฆ่าพ่อแล้วก็พ่อตายกระชากสร้อยคอพ่อไปจำนำอีกเลวแบบ
ลูก อ๋อ
ผมเล่นรู้สึกผมแบบผมขอพระขอเจ้านี่เป็นเรื่องปลอมนะอย่ามาลงโทษผม
อ๋อ เออเออเออแล้วเรามีไหมเวลาเราเล่นละครเสร็จแล้วเราติดอ่ะติดแบบว่าความเกรี้ยวกราดโมโหอารมณ์ไม่ดีแล้วแบบไปใส่กับเพื่อนหรือคนรู้จักรอบข้าง
ครับเลวจริงๆ อันนี้เรียกว่าเอาไม่เป็น
อืม
บางทีเราเล่นแล้วอินบทมากแล้วเราก็ซึมไปเรื่อยๆเช่นเล่นเป็นคนไฮเบอร์เขาเรียกว่าไบโพล่านิดๆจิตจดอะไรเงี้ยครับบางทีไปพูดห้วนกับภรรยาที่บ้านภรรยาก็บอกว่าบีติด
อืม เออ งง
character มานะ <laughs> เราก็โอเค
พูดอะไรพูดอะไร
แบบฉุนเฉียวง่ายหรือพูดห้วนมากอย่างเงี้ยฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นคนพูดจาไพเราะ
บ่าวห้วนแต่ว่าไม่ได้ไม่คือถ้าห้วนก็ห้วนกับแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าคุยกับภรรยาก็ต้องคุยดีเพราะภรรยาเป็นคนชอบคนพูดเพราะ
เอ
อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องแบ่งครึ่งกันเพื่ออยู่กันได้ถูกไหมฮะถ้าเราดิบๆอย่างนี้หมดเลยมันก็ไม่ควร
แล้วในยุคโควิดแบบนี้ผลกระทบล่ะกับงานเรามีผลไหม
ครับ ผลกระทบงานบีมมีผลมากเลยครับเพราะร้านอาหารบีมเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับแล้วบีมก็เพิ่งย้ายไปเองจากซอย49ย้ายไปซอย11ซอยนั้นมีแต่ฝรั่งถูกไหมฮะต่างชาติสุขุมวิท11ครับ
โอ้ ที่ไหนที่ไหนซอยอะไร สุขุมวิท11
ชื่อร้านว่าไดมาสุสาเกบา ครับ
มันเป็นขายอะไร
ซูชิญี่ปุ่นหนักไปทางสาเก แล้วก็
แล้วทุกวันนี้ยังขายอยู่ไหม
มีซากายะปิดเพราะว่าโควิดเจ้าของโรงแรมที่เป็นเจ้าของที่นะครับเขาบอกว่าขออนุญาตให้ปิดก่อนเพราะว่าเขาไม่มีแขกเลยเขารันไปก็โดนค่าไฟแล้วเราค่าเช่าเดือนละ
อ๋อ เออ อืม
250,000 อย่างเงี้ยนะฮะปีนึง
ค่าเช่าเดือนเท่าไหร่นะ โอ้โห
250,000 สุขุมวิทนะครับมันก็ราคาอย่างเนี้ย
เจ้าของเลยต้องปิดไปก่อนเลย
ปิดไปก่อนด้วยแล้วก็ตอนนี้ร้านเราโฮอยู่ครับเดี๋ยวรอพอวัคซีนทุกคนครบทั่วโลก
เออ เออ
ต่างชาติเข้ามาเราจะรีบเปิดครับเพราะเราก็
พี่บีมก็จะไม่ลืมร้านอาหารยังรักในธุรกิจนี้
เพิ่งลงทุนเพิ่มไปได้2 อาทิตย์แล้วโควิดแรกมาครับ
เออ
<laughs> พี่คิดดูเงินจมไหม
เออ
ครับ
เนาะแต่ก็เลยยังดีที่แบบว่ามีละครเรื่องอีกตั้ง6เรื่อง
ครับ
แล้วก็งานอื่นๆเนาะ
ครับพี่ก็
หลายๆคนอาจจะมองว่าพี่บีมเนี่ยเป็นไอดอล
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเท่ สองแบบประสบความสำเร็จนะเรื่องการงานแล้วก็ความรักด้วย
ครับ
ก็มีครอบครัวแล้วก็มีงานที่เรารักมีเพื่อนมีกัลยาณมิตรที่ดี
ครับพี่
เนาะอยากให้พี่บีมเนี่ย บอก เทคนิคการใช้ชีวิตหน่อย
เทคนิค
ว่าใช้ชีวิตยังไงเพราะพี่บีมอ่ะ
ครับ
เข้าวงการมาก็เสี่ยงตายตั้งแต่ญี่ปุ่นแล้วที่เราเคยสัมภาษณ์กันมาชีวิตผ่านยากุซ่งยากุซ่าคือทุกสิ่งทุกอย่างจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย
<laughs> ครับ
ชีวิตควรจะถอดบทเรียนออกมาเป็นคำพูดได้อย่างไร
เวลามันก็จะสอนเราทุกๆอย่างนะครับต้องบอกว่าทุกๆคนและทุกๆการกระทำเนี่ยมันก็อยู่ที่ช่วงอายุอยู่ที่วัยด้วยดังนั้นถ้ามีคนเตือนในวัยนั้นๆเราก็ ไม่ต้องคิดเยอะครับบางทีคนเตือนได้อะไรมาแปลว่าเขารักเราหรือเราเห็นเราเป็นอย่างนั้นนะถ้าเขาเตือนว่าเราอาจจะแรงเรื่องนี้ไปเนี่ยบางทีกลับมาปรับกับตัวเองนะฮะเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นแต่ต้องบอกว่าผมไม่กล้าให้คำแนะนำใครหรอกครับว่าผมสำเร็จในชีวิตหรือว่าการงานอะไรก็ตามเพราะว่าผมก็ยังเป็นหนูปั่นจักรอยู่เลยถ้าวันหนึ่งที่ผมสบายหรือในวัยที่ผมคิดว่าผมสำเร็จแล้วก็อยู่สบายๆแล้วผมจะบอกว่าวันนั้นผมสำเร็จแล้วผมสามารถตกผลึกบอกคนอื่นได้แต่วันนี้ผมยังเป็นคนที่ยังต้องดิ้นรนอยู่เลยดังนั้นผมไม่กล้า
อืม เออ
<laughs> ให้คำอะไรแค่ ให้รู้ว่า limit คืออะไรแล้วก็ทำตัวไปในทิศทางนั้นๆให้ดีที่สุดครับ
อ่าฮะ เออชอบอ่ะชอบคนแบบว่ามี mindset แบบพลังบวกเยอะดีนะ
ครับพยายามครับ
ดูแบบ ดูแบบว่าเป็นคนแบบอะไรแบบชิลๆแล้วก็แบบว่าให้มันแบบว่า let it be อะไรอย่างเงี้ยอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนาะแล้วก็สู้กับมันสุดท้ายนี้ฝากผลงานและช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ครับ ครับ แก้ปัญหากับมัน ครับผมก็ติดตามได้ทาง IG ครับ IG ก็เป็นบีมศรัณยูเลยแล้วก็แฟนเพจ
อ่าฮะ
Facebook ก็บีมศรัณยูครับ
ครับโอ้วันนี้เรียบร้อยได้สัมภาษณ์หนุ่มหล่อนะครับแบดบอยในจอแต่ในนอกจอเนี่ยเป็นคนที่น่ารักและเป็นน้องที่ขยันขันแข็งนะสู้ๆอ่ะยังไงเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องรวมไปถึงเรื่องคดีด้วยขอให้จับผู้ร้ายให้ได้แล้วกันขอบคุณน้องบีมากๆนะครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับพี่โก้ครับ